สวัสดีค่ะทุกคน ฤดูกระเทียมป่ามาแล้วนะคะ เป็นฤดูกาล ฤดูใบไม้ผลิ เป็นฤดูกาลที่ผู้คนล้างพิษออกจากร่างกาย หลังจากที่กินอะไรมาก็ไม่รู้ปีที่แล้ว กินมาเยอะแยะ พอต้นปีมาก็มาล้างพิษกัน วันนี้เราจะมาทำสูตรล้างพิษออกจากกระเพาะและลำไส้ง่ายๆ จากกระเทียมป่าค่ะ ส่วนผสมก็มีน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งธรรมชาติ น้ำผึ้งเหลว แล้วก็มีน้ำส้มแอปเปิ้ล apple cider กับน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มีกระเทียมป่า อันนี้หั่นเป็นชิ้นเล็กที่สุดใส่ลงไปตามใจชอบเลยค่ะ ลักษณะกระเทียมป่าที่จะเอามาทำสูตรล้างพิษของเราก็จะเป็นกระเทียมป่าที่ยังไม่ออกดอก ซึ่งออกตอนนี้ค่ะไปเก็บได้เลยกระเทียมป่ากำลังเริ่มบานออกมาเป็นใบแบบนี้นะคะ ลักษณะของกระเทียมป่าค่ะ ข้างหลังนะ ข้างหน้า งอกขึ้นมาเป็นปลอกขาวแบบนี้ อันนี้ยังอ่อนอยู่ค่ะ ผัดก็อร่อยแบบนี้ แต่ถ้าจะให้ได้สรรพคุณทางยานะคะ ก็ให้เก็บก่อนที่จะออกดอกค่ะ วันนี้เราจะใช้อัตราส่วนน้ำผึ้ง 200 มิลลิลิตร apple cider 200 มิลลิลิตร แล้วก็กระเทียมป่าประมาณ 2 กรัม นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่ตวงน้ำส้มแอปเปิลหรือ apple cider เนี่ย 200 มิล 200 มิลนะคะ ลงไป แล้วก็น้ำผึ้ง น้ำผึ้งก็ 200 มิล ภาษาเยอรมันเรียกน้ำผึ้งเปรี้ยว น้ำผึ้งนะคะ สูตรน้ำผึ้งเปรี้ยว เนี่ยค่ะ น้ำผึ้งก็ใส่ลงไปเห็นแล้วน่ากิน จากนั้น ใช้ตัวช่วยใช้มือช่วยหน่อย เอาให้หมดจะได้ปริมาณ ไม่ขาดเหลือ 200 มิลลิลิตรพอดิบพอดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดถุงมือก่อน หลังจากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าค่ะ ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เสร็จแล้วค่ะ อีก2 อาทิตย์เราจะมาติดตามดูผลกันนะคะ แค่นี้ละค่ะง่ายๆ